สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนกลุ่มมาทำรายงานในรายวิชาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งสถานที่เราเลือกมาในครั้งนี้นะคะ คือหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อเราเดินขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอกับทางเข้านะคะ เราก็ต้องทำตามมาตรการเขา ซึ่งเราก็ต้องมีการตรวจสแกนร่างกายกันก่อนเข้านะคะ เพื่อจะเป็นการตรวจความปลอดภัยว่าเราพกอาวุธอะไรมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินมาซื้อตั๋วค่ะ พี่ๆต้อนรับดีมากๆ ซึ่งเรามากับเพื่อนสองคนใส่ชุดนิสิตก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะคะ พี่ๆยิ้มแจ่มใสเวอร์ นี่เราก็จะซื้อตั๋ว มีคนจ่ายเงิน
อันนี้ก็เป็นตั๋วขึ้นใช่ตั๋วไหมหรือบัตร
ใช่ ตั๋วขึ้นหอโหวดนะคะ
คนละสี่สิบบาทค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นนิสิตเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดอีกทีให้ดูนะคะ ว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง
และนี่ก็จะเป็นอัตราค่าบริการการเข้าชมนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมาก เข้าถึงได้ง่ายสุดๆเลย ระหว่างทางเดินที่จะไปขึ้นลิฟต์นะคะ เพื่อขึ้นไปชั้นบนก็จะมีการจัดความรู้ต่างๆไว้ให้เราได้อ่านกันตามทางนะคะ ว่าที่มาของโหวตเป็นอย่างไร การทำโหวตเป็นอย่างไร มีแบบไหนบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกโมเดลโหวตอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับของที่นี่นะคะ มีทั้งตอนกำลังสร้างด้วยค่ะ ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่แบบขึ้นแบบ การพูดคุย การตกลง พูดคุยเกี่ยวกับงบประมาณในการจัดทำนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังรอลิฟต์กับเพื่อนนะคะ เพราะว่าต้องรอขึ้นเป็นรอบๆไป เขาจะไม่ได้ขึ้นถี่ๆ เพราะว่าในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่องความปลอดภัยค่ะ ซึ่งในการขึ้นนะคะ เราก็ต้องเอา คิว อาร์ Code ไปสแกนกับเครื่องที่พี่พนักงานบอกนะคะ ทำตามที่พี่เขาบอก แล้วก็เดินไปเข้าลิฟต์เพื่อจะขึ้นไปบนชั้นบนนะคะ นี่ก็จะมีพี่พนักงานคอยบอก แล้วก็คอยดูแลความเรียบร้อยในการขึ้นลิฟต์นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็มาถึงที่ชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นชั้นชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นจุดชมวิวภายในที่สามารถเดินชมได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา แต่ละมุมก็จะมีติดตั้งกล้องส่องทางไกลและมีจอแสดงข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถมองเห็นได้ในมุมนั้นๆ เช่นในมุมหนึ่งจะสามารถมองไปได้ไกลถึงพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น สามสิบเอ็ด ของหอโหวนะคะ คือลิฟต์ลิฟต์จะสุดแค่ที่ชั้น สามสิบเอ็ด เท่านั้นที่เหลือจะต้องเดินขึ้นต่อไปเองจนถึงชั้นที่ สามสิบห้า
นี่นะคะเพื่อนเราก็ทำการส่องดูนะคะว่าสามารถมองไปได้ไกลแค่ไหน ซึ่งในการส่องนั้นก็คือต้องหยอดเหรียญสิบบาทนั่นเองค่ะต่อครั้ง ส่วนนี่นะคะก็จะเป็นป้ายบอกว่าเราสามารถมองไปเห็นถึงพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลได้เลยนะคะ อืม ก็จะเป็นกล้องส่องทางไกลแบบหยอดเหรียญนะคะ สิบบาทเท่านั้น นี่ก็จะเป็นโดยรอบๆของเมืองร้อยเอ็ดนะคะ จะเป็นผังเมืองที่แบบถูกวางออกแบบมาอย่างดี เป็นภูมิศาสตร์ที่ดีมากๆ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลต่างๆค่ะ เมื่อเราจิ้มไปเขาก็จะบอก ข้อมูลเนื้อหาต่างๆที่เราอยากจะทราบนะคะ ซึ่งในทุ่งกุลาร้องไห้ก็มีออกสอบเหมือนกันในข้อสอบมิดเทอมนะคะ ส่วนชั้นต่อไปที่เรากำลังจะไปนะคะ นั่นก็คือชั้นที่ สามสิบสอง เองค่ะ แต่ระหว่างทางเดินที่จะขึ้นไปชั้น สามสิบสอง นั้นก็จะมีเป็นพวกสตรีทอาร์ตอยู่บนกำแพงสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปกัน ซึ่งเป็นรูปดอกไม้อะไรที่สวยมากเลยค่ะ ก็เป็นจุดที่มีผู้คนมายืนถ่ายรูปเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะมีเป็นโคมไฟดอกไม้สวยๆ ทางเดินก็จะไม่ได้เป็นขั้นบันไดที่สูงมาก นี่นะคะ เราก็มาถึงกันแล้วค่ะ ที่ชั้น สามสิบสอง จะเป็นจุดถ่ายภาพสวยๆ มีอุโมงค์ดอกไม้ที่เหมือนหลุดเข้ามาในสวนสวยๆ โดยเฉพาะบริเวณบันไดเดินขึ้นด้านบนนะคะ จะเป็นบันไดที่ประดับด้วยแชนเดเลีย ดอกอินทนิล ดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่ทำจากคริสตัล นี่ แบบนี้เลย สวยๆ ซึ่งก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีคนมาถ่ายภาพเยอะมากๆ ก็จะได้เป็นภาพสวยๆกลับกันไป แนะนำว่าให้มาตอนเย็นนะคะ เพราะว่าไฟจะสวยมาก นี่คือกระรอกขาวค่ะ กระรอก ขาวเป็นกระรอกประจำจังหวัดนะคะ นี่เราก็จะเดินขึ้นไปกันที่ชั้น สามสิบสาม ค่ะ ส่วนชั้น สามสิบสาม นะคะ ก็จะเป็นจุดจัดแสดงนิทรรศการค่ะ ก็จะให้ความรู้ต่างๆนะคะ ที่เราสามารถมาเดินอ่านเดินชมกันได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปที่ชั้น สามสิบสี่ นะคะ ก็จะแคบลงนิดนึง เพราะว่าเมื่อยิ่งสูงทางก็จะยิ่งแคบลงเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเดินขึ้นไปตามทางนี้นะคะ ซึ่งชั้นที่ สามสิบสี่ นั้นจะเป็นจุดชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถเดินดูได้รอบๆเลย แล้วก็รับลมเย็นสบายจากภายนอกได้ เพราะไม่มีกระจกกั้นเหมือนชั้นที่ สามสิบเอ็ด นะคะ และที่เป็นไฮไลท์ของชั้นนี้ก็คือร้อยเอ็ดสกายวอล์คค่ะ ทำจากกระจกนะคะ เป็นกระจกใสที่มีความหนาพอสมควร ที่สามารถมายืนชมเมืองในมุมสูงได้ ใครที่กลัวความสูงก็อาจจะมีขาสั่นกันบ้างนะคะ แต่ก็แลกด้วยวิวสวยๆค่ะ ที่สามารถจะมายืนถ่ายรูปกันได้ แต่ว่าต้องทำตามที่พี่เจ้าหน้าที่บอกนะคะ ก็คือห้ามใส่รองเท้าตัวเองเดินเด็ดขาด ต้อง เราต้องถอดแล้วก็ใส่รองเท้าของที่นี่ แล้วก็ห้ามนั่งลงกับพื้นนะคะ จะเป็นข้อห้ามค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เราถ่ายมาได้ ซึ่งสูงมากๆ ซึ่งใครที่กลัวความสูงบางทีก็อาจจะชนะความกลัวตัวเองก็มาลองที่นี่กันได้ค่ะ มาลองเปิดใจกัน และเมื่อขึ้นมาที่ชั้น สามสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของหอโหวดร้อยเอ็ด เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมิ่งเมืองมงคลนะคะ พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยพระยาขัตติยวงศาศรีลัง เจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนที่สอง และถูกอัญเชิญมาประดิษฐานณชั้น สามสิบห้า แห่งนี้นะคะ หรือที่เรียกชื่อว่าพุทธพิมานมงคล เพื่อเป็นมิ่งขวัญของชาวร้อยเอ็ดค่ะ และยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกอัญเชิญมาจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานครค่ะ และก็มีจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ให้เราได้ชมกันก็จะเป็นโทนเย็นนะคะ ให้ความรู้สึกร่มเย็นนั่นเองค่ะ
เราอยู่ชั้นข้างบนสุดนานไม่ได้นะคะ รู้สึกจะขาดอากาศหายใจ เราก็จะลงไปนะคะที่ชั้น ยี่สิบเก้า เพราะลิฟต์ขาลงอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ
เนี่ยค่ะ ระหว่างทางเดินลงมาก็จะมีป้ายสปอยบอกว่าชั้นที่ สามสิบ นั้นจะมีคาเฟ่นะคะ นี่ก็มีหลากหลายเมนูกันเลย นี่นะคะ ระหว่างทางเดินลงนะคะ ก็จะมีภาพสวยๆได้ชมกันค่ะ ก็จะเป็นจากช่างภาพทุกทั่วมุมเมืองร้อยเอ็ดหรือจากต่างจังหวัดต่างๆนะคะ ที่ถ่ายไว้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นชั้นที่ สามสิบ ค่ะ ที่มีคาเฟ่อยู่นั่นเอง นี่นะคะก็จะเป็นชั้นที่ สามสิบ นะคะ ชั้นที่มีคาเฟ่อยู่นั่นเอง ไม่ใช่คาเฟ่ไก่กานะคะ เขามีที่นั่งให้นั่งด้วย ซึ่งสามารถมานั่งกินกาแฟกินขนมรับชมบรรยากาศวิวสูงๆจากหอโหวดได้ค่ะ ก็จะมีเป็นพวกเมนูขนมไอติมน้ำหรือพวกน้ำอัดลมนะคะ ให้เราได้ซื้อกัน สามารถมานั่งพักกันได้ที่ชั้นนี้เลยค่ะ นี่นี่นะคะก็มาถึงกันแล้วค่ะกับชั้นที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นโซนถ่ายรูปขายของที่ระลึกก็มี นี่ ซึ่งลิฟต์ขาลงจะอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า เท่านั้นนะคะ ถ้าเราจะลงเราต้องมาที่ชั้นนี้เท่านั้น เมื่อเราลงลิฟต์มานะคะ จากชั้น ยี่สิบเก้า ก็จะเจอทางออกแบบนี้ ซึ่งเมื่อออกไปแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์สินค้าในท้องถิ่นในบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดที่มารวมมาขายกันอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งกระเป๋าเสื้อผ้า จะเป็นผลิตภัณฑ์จากหมู่บ้านตำบลต่างๆในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งการที่รวบรวมเอาไว้แบบนี้ก็จะเป็นการหารายได้ให้กับชุมชนในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ นี่ก็จะมีเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ลายสวยๆ ก็จะมีของเล่นนะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่มานะคะ ก็จะมีกระเป๋าด้วย ก็จะมีพวกเครื่องประดับต่างๆก็มีค่ะ ขนมก็มีนะคะ นี่นะคะทางเดินก็จะเป็นร้านค้าเรียงรายยาวไปเลยนะคะ จะมีขนมด้วย ขนมที่จะเป็นขนมพื้นบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นนะคะส่วนโซนนี้ก็จะมีขายของพวกประดับตกแต่งภายในบ้านด้วยนะคะ ซึ่งเป็นงานฝีมือค่ะ ก็สวยมากๆเลย นี่มีขนมอีกแล้วสำหรับสายกินต้องห้ามพลาดนะคะส่วนทางออกนะคะ เราจะต้องเดินลงมาที่ชั้นที่เขาขายตั๋วให้เราค่ะ ก็จะเป็นทางลงโดยเฉพาะนะคะ จะไม่มีการย้อนศรเดินขึ้นกลับมาโดยเด็ดขาด เราก็จะเดินลงไปตามทางนี้เลยค่ะและก่อนกลับเราก็สามารถซื้อของที่ระลึกกลับไปได้ด้วยค่ะ ที่บริเวณนี้เลย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการพาชมหอชมเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ